รีบอึ๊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 บดีมากนะ
ไปให้เร็ว
เป็นไง
ไปให้เร็วที่สุด
อยู่สูงสูง
ไปให้เร็วที่สุด
อยู่สูงสูง
ห้ามโดนเลย เออมีถูก
ขาต้องขยักเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
speed ดีปะ
เออวิ่งมาช้าก่อนได้อ้าว เออเร็ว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 ใช้แรงสูงที่สุด
อย่าไปเอ็นไปข้างหลังดิเอ็นไปข้างหลังดิ
เออ เออดูไป
พยายามอย่าเอ็นไปข้างหลัง
นะกัดอย่าหลบกัดกัดอย่าหลบกัดอย่าก้าวขาหลบอย่างนี้ก้าวไปข้างหน้า
กายแปลกๆเอ้ย
เนี่ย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 ก้าวหลบเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยอย่างพี่มีเนี่ย
ยิกยิก
เอ เออ
เออเพราะยกเข่าให้สูงที่สุดไป ตามมาเลยเร็วตามมาเลย
ใครวะ ตั้งเลยแล้ว เฮีย
เฮ้ยพอพอพอ ตัวอย่างนี่ เออคู่แล้วปีตัวไป เออพอนั้นไปถึงเก้ายาวเลย อ่าโอเค อ้าวไปไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนะ พอไหม ขาคู่ เอาให้ได้ต้องเร็ว ไม่
อย่าออกข้าง
ไปแรงจบสุด ก้าวไปเลยกระโดดก้าวไปเลย
ไป ให้มันลงพร้อมกันที่ขา เออ ไอ้มิดไอ้มิดขามันลงพร้อมกันนะกด
เบียนหมุนหมุนขาหมุน อะไรวะนะปอไอ้เหี้ย
เออขาต้องคู่กัน เนี่ยดูดูเรียนก็เป็นแล้วก็
ให้มันลงพร้อมกันดิ
รอบ อ่า ไป เออเนี่ยเริ่มดี
เฮียอู
หนักโคเสียเกี้ย
ขายลูกชิ้นนะ ลูกเฮียโอนะ
เราต้องโตแล้วเราต้อง ข้ามเลยเพราะนี้มันสายนี่นะดูจะเป็นแบบนี้ เอาเริ่มจากซ้ายก่อนแล้วกัน
ฝั่งนู้นดีกว่าหันหน้าฝั่ง
ถ้าฝั่งนู้นเป็นขวา มันต้องสลับกันเลยละ โอเคนะรู้เปล่า โอเคนะ ใครทำไม่ได้ใครทำไม่ได้ใครทำไม่ได้ยกมือ
ไม่ต้องตี
ใครทำไม่ได้มานี่มานี่เร็ว
ดูใกล้ๆเนี่ย
เร็วเร็ว อ่ะดู ยืนอยู่อย่างนี้ก้าวซ้าย ขวาเราออกเฉียงออกเฉียง ขวาตามซ้าย
เข้า
ขวาออกเฉียงขวาตาม ซ้ายขวาซ้ายออกเฉียงขวาตามนี่เออถ้าเป็นเร็วก็ นี่ นี่ เออ โอเคนะอ่ะเลยตามมาเลย ติดๆเลย
เออ อันนี้อนาคตไว
จริงๆมันต้องช่องแคบ ทำไปต่อไปเรื่อย
ซ้ายเข้าเลยซ้ายเข้าเลย
ไปเลย ถ้าทำต่อไปเลยยาวไปเลยไม่งง เออ
เฮ้ยเฮ้ยมั่วไปใหญ่แล้วมันใกล้กันจังเลยอะ
ฉี่กันก็
ทำไมอ่ะ มันต้องโดดมันไม่ได้
เอาไม่ผ่านนะ